กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้นะ สวยแล้ว สิมาดำนานำเจนิโนนพี่น้อง เพิ่นยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เจนิโนนกะยังหลายอยู่เพิ่นว่า น้ำกะหลายอยู่ บ่ได้ดูดน้ำดอก มาเบิ่งว่าเพิ่นน่ะอยู่บ่อนใดนะ นำลงมาท่งพี้พี่น้อง มาฮอดแล้ว นำเพิ่นลงมาท่งพี่น้อง ว่าเพิ่นดำบ่อนใด หม่องเพิ่นพักเซากินข้าวอยู่ฮ่มขามนี่ แต่เก่าก็มากันพี้แหละ ดำผู้เดียว น้ำก็มีหลายพอได้ดำ เห็นแต่ลูกสาวเพิ่นเนาะ ปอย เจนิโนนไปไส
ขึ้นเทิง
ขึ้นเทิง สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ลูกสาวลาวยัง เพิ่นยังขึ้นเทิง คือบ่เห็นกันซะ ถ้าให้เจ้มาก่อน เห็นแต่เมียเพิ่นดำ น้อยไปเขาสิหาว่า ฮะ เดือน 9 ผู้จักสิย่านะ จักสิแล้วนะ ว้าวโธ่ บ่ธรรมดา ฮะ หน้าแข็งได้นี่ บ่ สบายดีพี่น้องนะกว่า
สบายดี
ดำนาไวๆ ให้พี่น้องเบิ่งแน่
ดำนาไวไม่เป็น
เป็นหยังจึงบ่เป็น ฟ้าดโธ่ บ่ธรรมดา งาม
เบิ่งหมู่เบิ่งคู่ดำไฮ่ดำนาแล้วดำแล้วล่ะบ่ ฉันน่ะเป็นคนดัง ฉันบ่ดำไฮ่ดำนาแล้วเด้อค่ะ
ดังทางด้านใดคะนี่เจ๊
ดังหักค่ะ
ดังหัก <laughs> ดังหักมารักทำไม
แม่นบ่คะ
สบายดีนะกว่า
สบายดีพี่น้องค่ะ จ้องฮุบบ่ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวว่าสิมาดำนาซอยเจโนนบ่แม่นบ่
สิซอยอยู่จักมัดจักได้นี่แหละ อีฉันดำ เลิกดำไฮ่ดำนาแล้ว ซุมื้อนี้ฉันดังแล้ว
ป๊าด เธอบ่ธรรมดา
ออกโซเชียล ดังซุมื้อนี้ ดำนาก็จักสิดำเป็นหรือบ่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย นาน่ะแข็งแข็ง กูลงดำเลย ลงประดับมึงดูมึงน่ะ เฮ้ย เจ๊
ฉันน่ะแต่งตัวสวยๆ กับอีฉันดำนาบัด
อ่ะ ลองเบิ่งมัดหนึ่ง มันสิแข็งคือหน้าเธออยู่บ่
อีฉันดำนา อีฉันต้องกางคันจ้องเด้ อีฉัน
ได้แนวนั้นละ
กระเป๋าฉันนี่อย่าลักเงินฉันโด
พายโลดกระเป๋ากะเฮ้ย
พายแล้วบ่
เออ จะนายเงินล้านเธอเสีย ฉันบ่รับผิดชอบใด
อุ้ย ขันทาดำสิมีครีมทาผิวทาอยู่บ่นี่นะ
มี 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 เขาโฆษณาอยู่ครีมตัวหนึ่งเฮ้ย
ฉันคนดังยังโทร ฉันมันดำไฮ่ดำนาอยู่นี่นะ
ไผได้โทร เธอมาเอง ฉันเปล่านะ
ตายลูก
มาดำเบิ่งในหน้าเจโน่นมันเป็นแบบใด เฮ้ย บ่ธรรมดาเด้อ
เฮ็ดหยังคือเฮากินนะ มาดำนาซอยเขา
จักแล้วก็ต้องถามเจ้าของเขาแหล้วเนาะ
ฉันน่ะเห็นแก่กินเด้อ
เออ
ฉันดำมัดหนึ่ง ฉันก็หากินข้าวนำเด้
แม่นแหละ ดะเฮ็ดนาต้องกินข้าว โอ้ย เฮ้ย ก้มงุบๆ เนี่ยอย่าคือเต่า
หาเว้า
โอ้ย
สบายดีพวกเจ๊ๆ อาจจะเป็นชาติเจ้าของเฮือนเป็นจักเฮ็ดทิ้งจดมันยังแบบนี้ หมู่มาดำไฮ่ดำนาให้
ฉันนี่ต้องเป็นคำเว้าคำนั่นนั่น
ฮะ
ฉันนี่ต้องเป็นคนเว้า
เนาะ
เออ คนเจ้าของไฮ่เจ้าของนายังบ่ลงมาจักเทื่อ เขาดำแล้วเป็นไฮ่ยังบ่มาจักเทื่อ
เออ เพื่อเกลือไก่เกลือกา ผูกงัวผูกหมอ
ถามกิน
เบิ่งนะพี่น้องตาเว้นนะ ป่านนั้นอยากแล้วดำนา มันกระจ้างกันยังบ่แล้ว
ดำมันอยู่กับ
ดำนาป่านหอย
แม่น นี่
ป่านนั้นนะว่าแต่งโตลงมาน่ะ สายเดียว
ก็นั่นนี่ละ มันซ่าน้ำนั่นนี่ละ
พี่มาดำทางในเงินพี่ ดำนาแข่งมันต้องดำไวๆ
นั่น ทางแน่สิไปติดรถน้องป่าน ไวๆ คาดนานี่
ให้นางเจ้คาดมื้อนี้นะ
แล่นไว้
คาดเป็นอยู่บ่
เป็น
บ่เห็นอีกแล้วนี่
คันจ้องมันบ่ได้ มันบ่เบิ้นบ่เพิ่งคันจ้อง
เนาะ จ้องบ่เพิ่ง จักสิใส่เฮ็ดหยังหมวกนะ ฮะ คันว่าใส่สายเดียวนะ จักสิอบมันเฮ็ดหยัง
ชาวนานี่ มันได้หัวมันนี่ นี่ นี่ นี่
เอามากบนะสิได้
ไปเทิด ไปเทิด ไปติดรถ
บ่ดำบ่นี่นะ
ดำเนี่ยคือคนละแบบ ผู้หนึ่งปิ้นก้นไปแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งปิ้นหน้าไปแนวหนึ่ง ก็เฮ็ดให้มันเข้าท่าเข้าที่กันแน่ตี้เนาะ
ขึ้นหน้าลงใต้บ่เฮ้ย
เออ ฮ้อนแดดได้ตีกันฮ้อนได้นี่นะ
เนาะ แม่น อุตส่าห์มาซอยกันนี่
พี่ปอยมา พี่มาอันนี้นะ
เจ้าผาดกระโพดกระเรือซะ เจ้าก็ให้มันซ่า มื้อนี่ก็ซ่าอีกแล้ว
มื้อนี้น่ะสิเอาหยังสู่กินนะ
มื้อนี้
เว้าเรื่องกินก่อนเลยเนาะ เจ๊เงินเนาะ เออ เฮาเข้าประเด็นเลยเฮา
ต้มไก่
มามื้อนี้นะเฮาต้องกิน
ชาวไร่ชาวนาเลี้ยงไก่เลี้ยงกาต้องกินไก่ ถ้ากินแล้ว
เฮ้ย กูเป็นขี้กากกินไก่บ่ได้
บ่ได้ แล้วกินได้ซะ
ขางัวจะเป็นหยัง
โอ้ ย ถ่าพุ้นละ ถ่าเด่นถ่าดังซะก่อน ถ่าเป็นนักร้องดังๆ ซะก่อน ขางัว
นางน่ะบ่ธรรมดา ออร่าจริง
ฉันน่ะดังแล้วเด้อ อีฉันน่ะ
ดังแล้ว
เออ
น่ะ
ดัง
แล้วแต่อีกนี่ละ
ดังฮะ
ดังฮักบ่
ไปหาเสริมดอกเสริมดังอยู่หั่นดัง
สิเอาเงินไปใช้เฮ้ย ไปเสริมดัง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่าเรื่องเสริมดังกูก็อยากเสริมเฮ้ย
ก็ว่าเฮ้ย
หมอใดเฮ้ย
ครับ อีกอยากไปเข่งหนาเฮ้ย
หมอใดบอกมาเดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้ฮู้หม่องไปอยู่เดี๋ยวนี้นะ ยังสิไปเสริมไปยังเบิ่งซะก่อน
นะ
แม่นซะบ่
เออ สิไปเสริมดัง เฮ็ดคิ้วเฮ็ดปากเฮ็ดหยังคือเขาเลยแหละเนาะ
เนาะ
โธ่ บ่กินยาสูงเนี่ยบ่
เฮ้ย หน้าอีกจะเฮ้ย
อันมีเนี่ยกินสูงก็อยากกินอยู่ อยากสูง
โอ้ยเฮ้ย กูน่ะหน้า
หน้าเองดำๆ หน้าเองอันสั่นๆ เนี่ยก็เฮ้ย เฮ็ดให้มันสียาวกลมๆ ก็บ่ได้บ่เฮ้ย
ห่วย
ได้คันมีเงินนะเฮ้ย
ไปเกาหลีแล้วแหละเนาะ
สิเฮ็ดได้ซะเฮ้ย กูจะได้เงินเด้
ไปบ่เจ๊นอน
ไปคันมึงออกก่อน
อ้าว ธุระอิหยัง
ธุระอิหยัง คนละบ่มีเงินเลย
ปฏิเฮ็ดให้หมู่งามก็เฮ็ดให้ตัวเองแล้ว ตัวเองก็ยังบ่ได้งาม
กูก็ผ่อนเดือนละบาท เดือนละบาท เดือนละ 1,000 กีบ กูก็ดีอีก ก็ดีไป 500 ปี
เฮ้ย กูว่าคันมึงนะ คันมึงมีเงินน่ะ มึงไปเฮ็ดตาซะ
บ่
มันส่ำกัน
เฮ็ดตาให้มันส่ำกันบ่ ผมนี่ที่ว่ามัน ผมนี่ก็เฮ็ดได้เฮ้ย มันจะปลูกได้เฮ้ย มันจะเริ่มล้านขึ้นล้านขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็ดี
อันนี้นะมันเรื่องของอายุแล้วมันเลย
แม่นเฮ้ย
แม่นมึงอยากฮอดหลักห้าแล้วบ่
ยังเฮ้ย
เท่าไหร่ซะ
หลักสี่ไปปลายจักหน่อย
บ่เชื่อ
อ้าว
หน้าคือแก่แท้ซะ
จักแล้ว กูก็บ่จัก กูชาวไร่ชาวนา บ่ใช่บ่ มันเตะทัดนี่ มันสิให้กูนุ่มเฮ็ดได้ได เออ
เกิดเดือนไหนเนาะ
เกิดเดือน 8 เด้อเฮ้ย บ่ได้เกิดเดือน 5 เด้อเฮ้ย
ผิวนางน่ะ โอ้ย ขนาดดำนายังสวยเด้อ
บ่
ออร่าซะจริงๆ
ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ เฮ้ย ว่า นี่ เคิกละเคิก เคิกละเคิก เฮ้ยเอ้ย นี่ มื้อวาน
มื้อคืน ถามก่อนเฮ้ย โตได้ยินข่าวว่าไปเมืองท่าปางทอง ไปหยังก็เจ๊ ไปเที่ยว
โอ้ย ไปเที่ยวหยังเฮ้ยเอ้ย ไปส่งลูกส่งเต้า
อ้าว ลูกบ่จักทางไปบ่
ลูกบ่จักทางเมือ ก็เลยไปส่ง ไปเฮ็ดได้แหละ มันจะบ่จักทางเมือ
ลูกชายบ่
ลูกชาย
ข้อยสิโทรหาอยู่มื้อนั่นน่ะว่า
โทรหา
ให้แม่เอาอันเห็ดมาให้กินแน่
เออ
เห็ดหลาย
เอ้า บ้านอันนั้นน่ะ มันอยู่ใกล้กันกับเจ๊นวลบ่
บ่ได้สิแก่ว่าเด้อเฮ้ย ไปแว่นะเจ๊นวลกับไปแค่ต่าง
อ้าว ดำสิแล้วแหละ น้องป่านคือบ่ไปค้า
เออ ไม่ใช่บอกให้ไปติดรถนะ
สิให้ไปเข้าฮ่มนี่บ่ได้ออกเด้อ บัดนี้เด็ดแล มาดำซอย มันสิมีแต่ผู้มาดำ
เจ็บมือกับเร็วมันนะ
นั่นแหละจะไปติดให้กู
อ้าว ให้เจ๊ไปติด
โอ้ย เฮือนกับตกไข่ของพันที่สี่ในหมองขวดที่ทองนั่น
โธ่ บ่ ดำมันไว้ก่อนเด้อ มันจึงได้พักผ่อนนะเฮ้ย
อ่ะ ติดไว้ไว้ไว้พ่อสิ
เฮ็ดอีหยังออกมา
ดำให้โลกจำเลยว่า ดำนาแข่งกับไว
จะแม่นว่าไว คือพอจากแล้วไว เจ๊แขกนี่ เจ๊โน่นจะแม่นว่าซ่า
ต้องไว
ซ่าลีหลอ
เวลาลงไฮ่นาฮะ ต้องมีวิธีลง เฮ้ย นอนแล้ว กูสิลงไฮ่นา แบบ
เปิดตู้ในบ้านมันก็มี
นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิดำไวๆ ให้เบิ่งนี่ ป๊าด เสียงรถหรือเสียงยนต์กันแน่ พี่น้องเบิ่งนี่นะ เสียงรถหรือเสียงยนต์ อยู่หัวก่อนเด้อ
ดำนาดอก
เป็นอิหยังเฮ้ย โอ้ย จะแม่นดีใจ มาซอยหน้ารถมันตายพี่น้อง สิได้เข้าโฮมแล้ว โอ้ ดำนาเคิ่งไฮ่กะแล้ว สิได้กินต้มไก่ฟรี <laughs> อ้าวโด พูดตอนนั้นนะ โห้ย เงินสองคนเฮานะ ถืกเลขแล้ว
ตายนะ
เขาบอกอันนี้มันมาจะ
เป็นหยังกวะ
มันสิเกี่ยวกันยังนะ
แห้งบ่เทิงมาจ้าง
เอาจะติดมึงดู
ติดเบิ่งอยู่นาง โอ้ มื้อนี้มาดำนาซอยนาง นางบอกเก็บป่งพาวานมาจัก คนอื่นมาเลย ต้องป่งพาวาน อันนี้รถสิตายเลย อ้าว สิแล้วนาอยู่บ่เจ๊
มึงก็เร่งขึ้นมึงได้ปาน
เออ เจ้าขาวมึงเซ็งมันดู
เบิ่งในเหือนาง เหือนาง
เออ อุ้ย พุ่น ติดจะมันเบื่อดิ
มาติดแล้วมันเป็นตืดๆๆๆนะ จักมันเป็นนะพี่เลย
มันเป็นจดมันได้อีก
ก็เราแกงดินมึงเคยมีเจ้าก็มันติดนี่ เราแกงมึงเซ็งมัน
ติดเบิ่งติด มันแน่นั่นแล้ว หมู่พาใส่สุดธรรมดา มันบ่ใส่ มันใส่สายเดี่ยวกับกระโปรงแล้วมันย้าน
มันคือเสียงอันนี้ปาน
รถตายแล้วพี่น้อง
เบื่อกูอิ่ม
ไทยเมียซองให้ อุตส่าห์ว่ายายเงินกับบ่าวแขกสิมาซอย ว่าอยากให้มันแล้วแน่ นางพันรถส่ออีกแล้ว ออกเครื่องใหม่แล้วเจ๊ ส่อทำไม
กระเทิน
รวยอยู่แล้วเจ๊นี่ แล้วจะทำไงเจ๊ ทำนั่นแหละบัดนี้ สิเฮ็ดนั่นแหละบัดนี้
นั่งนอนอยู่
ให้เธอเป็นควายซะ
มันเบื่อ มันกว่านี้
โอละนอ ได้กินต้มไก่ โอ้ โคโยตี้อยู่ข้างหน้า บ่ได้ บ่ รถเนี่ย ทางเสียงนี่มันตายนะ
นี่ มันวาล์วมันนี่นะนี่
วาล์วมันเป็นหยัง
วาล์วมันยังไม่หยุดอยู่ เอาเงินแหละ มันรีด มันมีดีดครับ
นั่น
เนี่ยมัน
หาละโทรสั่งริวมาเบิ่ง มื้อนี้นะฟรีแล้วแหละเนาะเงินเนาะ โอ้ย ร้อนจริง
ๆ ว่างหันก็คือบ่ได้เป็นหยัง ขาดแต่แต๊ดอยู่ก็ดีบักปาน
ขาดแต่แต๊ดก็ห้อย ว่ามันจะ
บัดได้มอดแหละ คือกันกับรถจักรนั่นแหละ เฮ้ย บัดติดใหม่มันบ่ได้ได้
กูเบื่อกูอิ่ม สายถ่าเอารถบักพุกพุ่นละ
อ้าว ถ่ารถบักพุกเขามื้อใด
มื้อใดก็ย่าหัวแม่มัน
อ้าว บ่โทรให้ช่างริวมาแปลงบ่
บ่ แล้วแหละ
ช่างริวหยาอยู่
ช่างริวกับพ่อช่างริวอันเมานะ ตาสีตาแรง
เลยเฮ็ดนั่นน่ะ
อันนั้นนะ
โอ้ย พี่น้องจ๋า ไปเฮ้ย ไปซอยนายโลนขนาดนั้นนะ เฮาแล้วล่ะ ไป ย่างไปท่งนั่นไปบ่ อันดับให้เจโนนแล้วกันจังย่างไปท่งนายโลน ไปนำกัน ป๊าด ดาวท่งนี่มาม่วนจ้ะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ มาหน้าละสาวนี่ม่วน ผู้น้องจื้นกับแอวอ่อนใส่แล้ว ป๊าด ทีมงานผู้ย่างมากับแอวอ่อนละ นางแบบเฮานี่ก็บ่ธรรมดา รถตายก็ได้ ใจมากตู้
สบายสบาย
อ้า รถไถสิตำ ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ พาทีมงานมาขอรถ รถตาย ฮะ ตายอีกแล้ว สิได้ตกพูดแล้วควายนะพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้อง สบายดี บ่าวแก้มซานไซ สิมาดำนาซอยเด้อนี่เด้อ สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
มีก้าหลายอยู่บ่มื้อนี้นะ ทีมงานเข้ามา
หลายอยู่ 100 ปลายอยู่
ป๊าดโธ่ ตั้งใจว่าสิมาดำให้เจนี่โนน แต่ว่าเจนี่โนนรถตาย แม่นบ่ โอ้ย เลิศเลอเปิดเซอร์เด้อ นาไผ
นาไผนาน คือว่ามันม่วน มีความสุขแท้บ่ เข้ามันก็เต็มเล้าบ่อยโลน เออ
ม่วนกระด้างกระเดี้ยพี่น้อง ดำนานะ มันจะ นะ หวยนางโนนน่ะสิได้เลขเหล็กแล้ว
รถแลกเหล็กบ่มีบ่ เขามาเอาโจมขึ้นซอยแน่นี่ แล่นมาเอา ร้องเพลงถือไม้ร้องนี่
พี่น้อง สิแล้วไฮ่แล้ว ผู้ขาดยังขาดบ่แล้วอยู่ ขอเก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเพียงเท่านี้เด้อ คลิปนี้นะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะจ้า เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้านี่นะ สิมีพิมพ์นาไฮ่ลุ่มนะพี่น้องจ้า